ข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวัน ข้อมูลข่าวสารอ่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายกันก่อนว่าหมายถึงอะไร ข้อมูลข่าวสารค่ะ หมายถึงสิ่งที่สื่อสารความหมายให้รู้เรื่องราวข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของบุคคล สัตว์ สิ่งของ สถานที่ โดยได้จัดทำไว้ในรูปแบบของเอกสาร หนังสือ แผนผัง รูปภาพ การบันทึกภาพหรือเสียงโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อมูลข่าวสารนะมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนในยุคปัจจุบันนะคะ เพราะทำให้เราทำไมคะ ทราบใช่ไหมเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของเราเอง อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น หรืออาจจะเป็นเรื่องของสัตว์ สิ่งของนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่า แหล่งข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราได้มาจากที่ไหนบ้าง นักเรียนมาดูความหมายของแหล่งข้อมูลข่าวสารกันก่อนดีกว่าค่ะ สถานที่ที่สามารถให้ข้อมูลที่เราต้องการนำเอามาใช้ประโยชน์ในการเรียน การทำงาน และกิจกรรมอื่นๆ แหล่งที่มาของข้อมูลในปัจจุบันมีมากมายเลยค่ะ ไปดูกันเลย แหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันมีมากมาย เช่น หนึ่ง ทีวี เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่มีทั้งภาพและเสียงนำเสนอข่าวที่ทันต่อเหตุการณ์ รายการต่างๆที่ให้ความรู้และความบันเทิงที่ส่งถึงผู้รับได้อย่างรวดเร็ว สอง วิทยุ วิทยุเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่มีเฉพาะเสียงไม่มีภาพให้เราเห็นนะคะนักเรียน มีช่องสัญญาณให้รับฟังหลากหลาย มีการให้ข้อมูลข่าวสารด้านต่างๆ เช่น เพลง ข่าว รายงานการจราจร การรับแจ้งข่าวต่างๆ เป็นต้น สาม สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ให้ข้อมูลข่าวสารผ่านตัวอักษรและรูปภาพ เช่น หนังสือพิมพ์ นิตยสาร วารสาร แผ่นพับ เป็นต้น ข้อมูลข่าวสารที่ได้จากสื่อสิ่งพิมพ์ จะมีความหลากหลาย ความสามารถนำมาเป็นหลักฐานอ้างอิง และวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ สี่ โทรศัพท์มือถือ อ่า นี่ทุกคนต้องมี นักเรียนมีหรือเปล่าคะ อ่า เรามาดูนะคะว่าโทรศัพท์มือถือเป็นยังไง โทรศัพท์มือถือให้ข้อมูล ภาพ เสียง วิทยุ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต และรับส่งข้อความได้ เป็นแหล่งข้อมูลที่ให้ความสะดวกสบาย พกติดตัวง่าย รับส่งข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว สี่ จดหมายเหตุ เป็นบันทึกที่เกี่ยวเขตเกี่ยวเป็นบันทึกที่เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญสำคัญ โดยผู้บันทึกอาจเป็นส่วนราชการ หรือบุคคลทั่วไป ในอดีตพระมหากษัตริย์ไทยทรงโปรดเกล้าให้ธรรมเนียมการจดบันทึกเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง โดยมีผู้ทำหน้าที่จดบันทึกดังกล่าวเรียกว่าอารักษ์ จดหมายเหตุนี้จะถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในหอจดหมายเหตุ เพื่อให้เป็นประโยชน์ทางการศึกษาต่อคนรุ่นหลัง จดหมายเหตุในราชวงศ์เรียกว่าพระราชพงศาวดาร อ่าต่อมานะคะเป็นอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตที่ทุกคนต้องมีนะคะ เป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่มีทั้งภาพ เสียง ตัวอักษร และสามารถติดต่อสื่อสารจากบุคคลหนึ่งถึงบุคคลหนึ่งได้อย่างรวดเร็ว ข้อมูลที่ได้มาจากเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งสามารถค้นหาข้อมูลที่เป็นปัจจุบันและที่ผ่านมาแล้วได้นะคะ อันนี้ก็คือข้อมูล ข่าวสารในปัจจุบันแหล่งข้อมูลข่าวสารนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ไทยป้องกันแชมป์เชียร์กันต่อวอลเลย์บอลซีเกม สองพันสิบเจ็ด อันนี้เป็นแหล่งข้อมูลจากอะไรคะ จากทีวี หรือจากอินเทอร์เน็ต จากโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหมคะ แหล่งข้อมูลต่อมานะคะ ปิดเทอมเด็กหยุดครูไม่หยุด ศาลปกครองสูงสุดชี้ไม่ทำงานถือว่าขาดราชการ อันนี้ก็ เป็นแหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารอีกชนิดหนึ่งนะคะ ตัวอย่างต่อมาเด็กสิบห้าฆ่าตัวตายเพราะเล่นเกมจนเครียด นักเรียนสังเกตดูไหมคะว่าแหล่งข้อมูลเนี้ยได้มาจากไหน โอ้ได้มาจากอินเทอร์เน็ตนั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นแหล่งข่าวนี้แล้ว นักเรียนทราบไหมคะว่าคนนี้คือใคร อืมใช่แล้วค่ะ ป้องกพลยันยังไม่ตายวอนหยุดกุข่าวเสียชีวิตซ้ำซากอันนี้ก็มาจากอะไรคะ สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆจาก หนังสือพิมพ์ นิตยสารหรือวารสารนะคะอ่านะคะ แหล่งข้อมูลข่าวสารจากโทรศัพท์ teacher คิดว่านักเรียนทุกคนต้องมีใช่หรือเปล่าคะอ่าและนักเรียนรู้จักไหม รู้ถึงโทษและประโยชน์ของมันหรือเปล่าคะถ้านักเรียนไม่รู้เดี๋ยว teacher จะพาไปดูค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะคะว่ามีประโยชน์อะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่งทำให้ทราบถึงความเคลื่อนไหวเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น สอง เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง สาม เพื่อการดำรงชีวิตการติดตามข้อมูลข่าวสารจะทำให้บุคคลเตรียมตัวเพื่อรับมือกับสถานการณ์ประจำวันได้ สี่ เพื่อการศึกษาค้นคว้าสิ่งใหม่ การคิดค้นนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ห้า เพื่อการวางแผนพัฒนา อ่ะ เรามารู้ประโยชน์ของการติดตามข้อมูลข่าวสารทั้งห้าข้อแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูการเลือกรับและใช้ข้อมูลข่าวสารที่เหมาะสม สิ่งสำคัญที่ควรนำนำมาพิจารณาในการเลือกรับและใช้ข้อมูลข่าวสารมีดังนี้ หนึ่ง ความถูกต้องและความน่าเชื่อถือของข้อมูล สอง ความทันสมัยมีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับเวลา สาม ความชัดเจนไม่เลือกรับข้อมูลที่ควบที่คลุมเครือกำกวม สี่ ความเหมาะสมข้อมูลข่าวสารที่เลือกรับและนำไปใช้ ห้า จริยธรรมข่าวสารไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงาม นักเรียนบอก teacher ได้ไหมคะว่า หอจดหมายเหตุแห่งชาติคืออะไร และเคยเห็นไหมคะ หอจดหมายแห่งชาติ เป็นสถานที่เก็บเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุเก่าแก่ของจดหมายแห่งชาตินะคะ จัดตั้งขึ้นตามประกาศพระราชกฤษฎีกา จัดวางระเบียบราชการกรมศิลปากรเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และเปลี่ยนแปลงเป็นหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ตามนโยบายการปฏิรูปแบบราชการ มีฐานะเป็นสำนักหนึ่งในกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรมในเวลาต่อมาเรามาดูนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้ความรู้เพิ่มเติม สถานีโทรทัศน์จะต้องแสดงสัญลักษณ์เพื่อให้ผู้รับชมได้เลือกรับชมรายการที่เหมาะสมกับวัยดังนี้ นักเรียนบอก teacher ได้ไหมเอ่ยว่า สัญลักษณ์ต่อไปนี้สัญลักษณ์อะไรบ้างที่เหมาะสมกับเรา และเราสามารถดูรายการรับชมรายการที่เราอยากดูได้นะคะ อันที่หนึ่งชอชิงสำหรับผู้ใหญ่ รายการจะ
นักเรียนคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือประกอบเนื้อหานี้ในหน้าที่ ยี่สิบ ได้เลยนะคะ
เพราะไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชน อ่า อันนี้ก็ดูได้แต่ผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ เราเป็นเด็กเราก็ยังดูไม่ได้ อ่า ต่อมารายการสำหรับเด็กอายุตั้งแต่หกถึงสิบสองปี อันนี้เหมาะกับวัยเรานะคะ ต่อมาปสามบวก รายการสำหรับเด็กปฐมวัยอายุตั้งแต่สามปีถึงห้าปี อันนี้สำหรับสำหรับน้องๆของเรานะคะ ต่อมานอหนูสิบแปดบวก รายการที่เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ อันนี้ ต่อมานอหนูสิบสามบวก รายการที่เหมาะสมกับผู้ชมที่มีอายุสิบสามปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไป ควรได้รับคำแนะนำอ่ะทีนี้นะคะ เรามาดูอันสุดท้าย สัญลักษณ์ทอทหารทุกวัย รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยนะคะนั่นก็แสดงเหมาะตั้งแต่เด็กที่มีอายุตั้งแต่ หนึ่งปี สาม ปีขึ้นไป จนถึง วัย สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ นักเรียนวันนี้มาช่วย teacher สรุปนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปคะ เรื่อง ข้อมูลข่าวสารในชีวิตประจำวัน ข้อมูลข่าวสารหมายถึงอะไรคะ นักเรียนตอบ teacher ได้ไหมเอ่ย สิ่งที่สื่อสารความหมายให้รู้เรื่องราวข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แหล่งข้อมูลข่าวสารนะคะ หมายถึงอะไร สถานที่ที่สามารถให้ข้อมูลที่เราต้องการนำเอามาใช้ประโยชน์ แหล่งที่มาของข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันมีมากมายเช่นอะไรคะ โทรทัศน์ วิทยุ สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ จดหมายเหตุ อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มือถือ อ่ะ แล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะ มีประโยชน์กับนักเรียนอย่างไรบ้าง นักเรียนตอบ teacher ได้ไหมเอ่ย อ่า เรามาช่วยกันตอบนะคะ ประโยชน์ก็คือ หนึ่ง ทำให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น สอง ข้อมูลข่าวสารที่ได้นำไปใช้ในการเรียน สาม ผู้ที่ประกอบอาชีพต่างๆ สามารถนำไปใช้ได้ สี่ ประโยชน์ทางด้านสังคม เศรษฐกิจ การเมือง อ่ะ นี้ teacher มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนมาลองทำด้วยนะคะ นักเรียนลองสำรวจติดตามข้อมูลข่าวสารของตนเองและ